นี่ก็เป็น เสา ของกล่อง set top box นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นของ Speed นะฮะจาก LOXLEY อันนี้เป็นการติดตั้งระดับมืออาชีพนะครับ โดยใช้ เทปใสแปะแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวถอดออกครับส่วนเสาต้นที่สองนะครับ ผมก็แปะไว้ที่ด้านหลังรถอย่างนี้นะฮะ เป็นการ ติดตั้งเสาแบบชั่วคราว เดี๋ยวเราจะไปลอง test สัญญาณดู เสาอากาศแล้วก็ แจ็ค เอ วี out ต่างๆ ก็ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงระบบไฟด้วยนะฮะใช้ไฟจากที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้
เรื่องก็เป็นด้วยประการชนิด
ค่ะ
นะ ท่านผู้ชมครับแหลมนักร้องนำ twenty-four hours โหงานอ่ะอ๋อยี่สิบห้าครับขออภัยฮะ
twenty-five hours ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงเข้าโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ตรง
ใช่ค่ะ คือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่ามีอาการแบบคอแห้งเจ็บคอคล้ายกับเป็นหวัดนะคะ ก็ไปหาหมอค่ะหมอก็ให้ยามาทานปรากฏว่าอาการยังทรุดหนักค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยไปตรวจใหม่นะคะปรากฏว่าเป็น
แมคโดนัลล์นะครับ ขณะนี้เรา test อยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสี่
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
นะครับ
เอกลุ่มเดียวกับ
โอเคครับวันนี้คุณแจ็คจะพาเราไป
เนี่ยแหละค่ะก็ต้อง
test สัญญาณที่ไหนดีครับ
พักฟื้นสองวันนะคะ
วันนี้ผมจะลอง test บนถนนลาดพร้าวนะครับก็จะวิ่งไปถึงห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
ก็เลยต้องของดงานโชว์ตัวในวันนี้และวันพรุ่งนี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ตรง สะพานข้ามนะครับ
ได้ข่าวว่าคนในช่องสามเป็นเยอะนะฮะ
จะดูว่าทางถนนเนี่ย
ป่วยเป็นหวัดแล้วก็อาการทรงหนาวสั่น
ภาพจะชัดตลอดเส้นทางหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็น นี่กลัวนะเนี่ยที่พูดไปว่าชักยาไปห้าหกทีทำไมแอลกอฮอล์
ผมกำลังดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะจากช่อง สาม เอช ดี นะครับ ช่อง สามสิบสาม
เมื่อวานนี้ค่ะฉลองมงคลสมรสนะคะ กับแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะ คุณมิ้งสื่อพงศ์นะคะ ก็มีผู้ใหญ่จากทางช่องสามเรานะคะ คุณสมรักณรงค์วิชัยแล้วก็เพื่อนๆค่ะคุณเฟิร์สเศรษฐพงศ์
ถือว่าเสถียรมากเลยนะคุณแจ็คนะ
ครับ
คุณมินละม่อมเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะหลังจากคบหากันหนึ่งปีค่ะตั้งใจว่าแต่งงานเสร็จแล้วก็จะมีทายาทเลยค่ะอันนี้
นี่ตั้งแต่ดูมาภาพยังไม่ล้มเลยนะครับ
กล่องรับทีวีของ
ขอแสดง
ซีซั่นนะครับ
คุณเคยดีนะ
อันนี้เป็นรุ่น
ค่ะพิธีกรสีสันบันเทิงนั่นแหละ
รุ่นกลางนะครับรุ่น Speed
ยินดีด้วยน้องยินดีด้วย
นะครับ
ค่ะ
นะ นั่นแหละฮะ และก็มาถึงเราจำลอง The White Kids ซีซั่นสาม
ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะโค้ชซานีแชร์ของเรานะคะน้องอายค่ะน้องอายค่ะน้อง
นะเราก็จะลอง
ค่ะ
นี่คือแชมป์
ทดสอบ
The White Kids ซีซั่นสาม
นะครับเปลี่ยนลองเปลี่ยนช่องดูนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงชานีน้องคนนี้
สามสิบสองช่องไทยรัฐนะครับ
สิบก้อนรสต้มยำ
เป็นไงฮะ
รสต้มยำ
ช่องไทยรัฐก็ชัดนะครับ
ชัดกว่าคราวคราวก่อนๆเมื่อหลายเดือนที่เราเคย test นะคุณแจ็คนะ
ใช่ครับใช่
และนอกจากนี้นะคุณผู้ชมอยากให้รายการของเรานำเสนอเรื่องราวอะไรนะคะ
ตอนนี้ผมกำลังผ่านหน้าบิ๊กซีลาดพร้าวครับ
เป็นเรื่องราวดีๆก็ส่งมาได้เลยผ่านทาง Facebook และ Instagram ของเรานะคะ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นะฮะเราจะลอดไป
รับรองว่าจะคัดสรรเรื่องราวแบบนี้นะคะมาเสริมให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะดูว่าตอนลอดใต้สะพานเนี่ยภาพจะ
ตลอดเช้าเลยค่ะ
หลุดหรือสะดุดหรือเปล่า
ขอลาของพวกเราทั้งสามคนแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่กับรายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
กำลังจะผ่านใต้สะพานนะครับ
เป็นไงบ้างฮะผ่านหน้าใต้สะพานแล้ว
ภาพไม่มีหลุดไม่สะดุดเลยครับ
ร่วมสดยามเช้า
เสียงก็ไม่ขาดไม่หาย
สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
สุดยอด
มหาชน
นะ
ด้านขวามือของผมเป็นคุรุสภานะครับ
รับได้ถึงผมว่าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มี สัญญาณในการบ่งบอกถึงมีปัญหาเลยนะครับ ส่วนเราเช็คจากแอปพลิเคชันนะครับเราก็จะเช็คพิกัดของระยะห่าง นะฮะระยะห่างก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ห่างจากตึกใบหยกนะครับ นะอยู่ อยู่ที่ เก้ากิโลเก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ นะ แล้วก็ ส่วนเสาเนี่ยเสาก็อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับดูจากลักษณะของ มุมนะเราวิ่งไปตามถนน เสาก็อยู่เยื้องไปทางด้านด้านซ้ายมือออกไปทางด้าน บนบนนิดนึงนะครับ
จากคุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด
ตอนตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณแชคครับ
เอ่อกำลังผ่านสามแยกโชคชัยสี่ครับ
นี่คือซอยโชคชัยสี่นะครับ
ต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับในเอเชียค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถยืนทะลุเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดได้
นิ่งเสถียรอย่างไร้
ได้นะครับ
ไร้ที่ติจริง
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง ห้าร้อยสาม แล้วก็ตามเนี่ยนะครับยังไม่สามารถยืนอยู่ได้และท้ายตลาดเนี่ยก็ยังเป็นมีลักษณะของการเก็งกำไรอยู่นะครับแม้ว่า prop trade จะเป็นแรงขายก็ตามแต่ สิ่งที่เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือตัวของ foreign เนี่ยไม่ได้ซื้อมากเลยนะครับ มันเหมือน
เราเปลี่ยนช่องดูนะครับ
ใจอยู่ในในตลาดในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ยังคงฝากเพื่อนนักลงทุนด้วยว่า
ช่อง ยี่สิบเก้า โมโน ยี่สิบเก้า มา test ที่กล้องช่องโมโนซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของรายการ หนังนะครับ ขณะนี้เราจอดอยู่ที่ไหนนะครับคุณแจ็ค
เอ่อตลาดสะพานสองครับ
วิถีชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไง ต้องมีความสำเร็จในเรื่อง
วันนี้รถติดนิดหน่อย
และมีเวลาไว้ใช้ชีวิต
จริงๆตามตามธรรมชาติของการขับรถในกรุงเทพเราก็ขับกันอยู่ประมาณ หกสิบแปดสิบ อย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าเอ๊ะขับช้าหรือเปล่าเลยดูได้แต่วันก่อนเราก็ไป test ไป test กันก็ขับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพก็ยังนิ่งนะครับ
ยุคใหม่ของวิถีชีวิต Wisdom
แต่เนื่องจากว่ากรุงเทพเรารถมัน จะติดหน่อย ก็ ไม่ได้ขับเร็วอะไร
สูตรเฉพาะของซานตาเฟ่อร่อยจัดหนัก
อ่าวันนี้ตอนนี้ก็รถติดอีกแล้วติดตรงนี้เป็นเป็นบริเวณไหนครับคุณแจ็ค
เอ่อเป็นแยกภาวนาครับ ก็ด้านหน้านี่ก็คือตรงไปทาง ปากทางลาดพร้าวนะฮะสี่แยกรัชดานะครับแล้วก็ ถ้าเลี้ยวทางขวาก็จะไป เลี้ยวเข้าไปในซอยภาวนาก็จะไปวัดลาดพร้าวได้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น บางกะปิ
ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย
นะครับ
ก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ
ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์
ทีนี้เราก็เริ่มขับเคลื่อนด้วยความเร็วนะครับมากขึ้นนะฮะ
เจ็ดสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ผมอะตอมตรินครับ
หวานหวานอรุณภาค่ะ
แยกที่เป็นแยกอะไรนะฮะคุณแจ็ค
อะตอมคะ
สี่แยกรัชดาครับ
แบบนี้นะคะมีแผน
อืม
ผมกำลังจะเลี้ยว
คนพิเศษ
ขวา
พ่อคุณแม่ไป
เอ่อไปทางรัชโยธินโดยผ่านศาลอาญานะครับ
เค พี เอ็น Award ยิ่งวันเสาร์นี้นะครับ
เราก็จะมาลองดูว่าใต้สะพานนะฮะสี่มุมบริเวณด้านนี้เป็นสะพานหลายชุดนะฮะ มีทั้งสะพานด้านบนเนี่ยเป็นสะพานทางแยกนะครับ ต่อมาก็เป็นสะพานทางเดินข้ามถนนสี่แยกนะฮะเรียกว่าสี่แยกจริงๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ